อยากรู้ไหมครับว่าวันนี้พลังงานไพ่ในแต่ละวันอยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับผม สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนอ่ามีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้จะตรงกับวันแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สี่ ปีมะโรงงูใหญ่นะครับ ชนสาหรือชาติกำเนิดจะเป็นเทวดาผู้ชายนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันเลขนำโชคนะครับ สีนำโชค นะ คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะฮะที่รับชมอยู่นะครับ ช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผมสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับ มีค่าครูอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครสนใจคนที่นะครับชมทาง TikTok สามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง Inbox ของ TikTok หรือคนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มคุณสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทาง Inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ได้เลยนะครับ สีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นสีเทานะสีดำสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีฟ้าส่วนสีที่ เสริมดวงอุปถัมภ์ดวงและโดดเด่นเรื่องการงานก็จะเป็นสีเขียวส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีแดงนะครับเลขนำโชคได้แก่เลขสองเลขสี่เลขหก เลขเก้าเลขแปดและเลขห้านะครับผมสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับ หรือช่วยกดไลค์กดใจกดแชร์ในคลิปนี้นะครับก็นะขอให้พลังงานไพ่จากครูบาอาจารย์นะครับ จงเคลียร์พลังงานให้เหลือแต่สิ่งดีๆนะครับ นะให้กับชีวิตของท่านครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับมาดูครับจะได้ไพ่อะไรในวันนี้ ได้ไพ่ว้าว King of Cup วันนี้กิจการงานของคุณนั้นมักจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์และให้การช่วยเหลืองานดีครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนนะครับจะได้ผลกำไรงามจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์และช่วยเหลือสุขภาพวันนี้ต้องออกกำลังกายหน่อยแข็งแรงนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณจะได้เจอรักที่อบอุ่นและจริงใจคนที่มีคู่วันนี้ความรักของคุณนั้นแฮปปี้นะครับสมบูรณ์นะฮะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรไปทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟวัดซะหน่อยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเป็นการต่อบุญต่อบารมีของตัวเราเองท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ มาดูว่าวันนี้พลังงานไพ่จะได้ไพ่อะไรเอ่ยนะครับอืม วันนี้ได้ไพ่เก้าไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นดูค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะครับเจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับนะเพราะว่าเราเองมักจะ ชอบที่จะเก็บงานไว้คนเดียวทำคนเดียวหมุนคนเดียวมันก็เลยเหนื่อยนะต้องวางแผนดีๆการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนให้ เก็บเงินเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรที่มันแรงๆไม่ค่อยดีนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับนะแล้วก็ออกกำลังกายกันด้วยบำรุงร่างกายกันด้วยครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ก็ยังดูในอกในใจนะยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังปัญหาในครอบครัวที่อาจจะทำให้คุณต้องอ่อนล้าอ่อนแรงได้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้พระปางห้ามญาติแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนะครับนะแล้วก็ทำความสะอาดหิ้งพระให้สะอาดนะครับจะได้ดึงดูดโชคลาภเข้ามาบ้างนะครับท่านที่เกิดในวัน อังคารนะครับ อืมวันนี้ได้ไพ่เดอะซันครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะฮะ ก็มักจะได้รับแสงสว่างจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะจะได้โครงการใหม่ๆสิ่งใหม่ๆ happy ครับการเงินนะฮะจะ คนที่ติดขัดการเงินก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรง happy นะครับสดใส ความรักคนโสดวันนี้ก็ยังไม่ค่อยเปิดใจนะครับยังสนุกสนานอยู่คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนั้นนะก็ถือว่าดีขึ้นนะครับแต่ให้ระวังคำพูดคำจากันหน่อยวันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้ไหว้นะครับ พระปางสายญาติบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เติมน้ำมันตะเกียงนะครับก็จะดีมากเลยนะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่ สี่ดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะมีแต่เรื่องเครียดๆที่เข้ามาทำให้ ความวิตกกังวลนะครับนะในงานของคุณนั้นมีเยอะเลยดังนั้นวันนี้อาจจะต้องแบบพักสักนิดนึงหรือว่านะครับค่อยๆเคลียร์นะครับงานที่อยู่ใกล้ตัวก่อนให้ดีครับการเงินก็เช่นกันวันนี้อย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรเพราะว่าลงทุนไปก็ไม่ได้ดี นะครับยังไม่ได้เงินกลับมาสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้านะครับหรือว่าความเครียด ความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้ก็ยังไม่สมหวังหรือความรักมักเจอปัญหาคนที่มีคู่ครับวันนี้ให้ระวังนะฮะในเรื่องความคิดเยอะทำให้นะครับ ครอบครัวมีปัญหาได้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปางอุ้มบาทพุธกลางวันพุธกลางคืนไหว้พระปางป่าเรไรวันนี้ต้องสวดมนต์นั่งสมาธิเยอะๆนะครับดึงดูดโชคลาภได้นะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่โอ้โหนะครับ ห้าดาบนะเป็นไพ่แห่งความอดทนนะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันนะครับวันนี้นะปัญหามากเท่าไหร่คุณก็ไม่เคยยอมแพ้การเงินก็เช่นกันวันนี้นะถ้าต้องมีการ ซื้อขายหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะต้องทำไปแต่ลงทุนใหม่ยังไม่ต้องทำนะครับสุขภาพนะครับระวังความเครียดกระเพาะอาหารลำไส้ความรักคนโสดนะครับในวันนี้ นะพักไว้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ยังไม่ดีคนที่มีคู่ก็อาจจะมีเรื่องติดขัดอึดอัดใจบ้างนะครับนะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปางสมาธินะครับบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทำความสะอาดหิ้งพระจะได้เสริมบารมีได้ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่เดอะมูนกิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมให้ระวังเรื่องของความเครียดความคิดเยอะนะครับผมนะแล้วก็นะการงานนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับนะการเงินนะการใช้จ่ายอะไรก็ต้องระมัดระวังการลงทุนไม่ดีนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังเรื่องของความคิดเยอะอาการนอนไม่หลับความรักคนโสดนะครับในวันนี้ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามานะให้ระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามาคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักอาจจะเกิดจากคุณคิดเยอะคิดมากนะครับผมนะทำให้ความรักอาจจะมีปัญหาได้นะครับ นะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับนะเติมน้ำมันตะเกียงดูแลหิ้งพระกันด้วยนะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับวันนี้ได้ไพ่ อ่านะฮะ The Magician วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับดีๆเข้ามาการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ จะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้น ความรักคนโสดนะครับวันนี้นะจะได้รับความรักนะเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักแฮปปี้มีความสุขนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับเติมน้ำมันตะเกียงนะครับแล้วก็ถวายสังฆทานยากันด้วย นะครับเพื่อเป็นการเสริมโชคลาภนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ขอให้มีความสุขขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ